ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีเมนูจะมาแนะนำกันนะคะเผื่อคุณผู้ชมจะได้เอาไปทำกันนะคะ ช่วงนี้นะคะหน่อไม้ออกเยอะเลยนะคะนี่ไปเจอที่มาจากตลาดนะคะเขาเอามาวางขายเนาะเป็นหน่อไม้ที่ต้มแล้วนะคะสุกแล้วนะคะ แกะให้เรียบร้อยเลยเนาะเราก็นำจะมาผัดกันนะคะเราจะมาผัดกันเนาะ ก็จะมีส่วนประกอบง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่มีหมูชิ้นนะคะหมูชิ้นหั่นแล้วเนาะแล้วก็มีกระเทียมนะคะซึ่งทุบแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไว้ผัดกันนะคะแล้วก็พริกนะคะพริก วันนี้มีพริกหวานด้วยพริกหวานสีแดงนะคะเราจะมาหั่นกันก่อนนะคะ ตัดหัวมันออกเลยนะคะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ เรามาหั่นกันเลยนะคะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ประมาณนี้อย่างนี้เลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้เนาะ ด้านไหนที่หั่นไม่ได้แสดงส่วนไหนที่หั่นไม่ได้คือว่ามันแก่แล้วนะคะเราก็จะไม่เอาเนาะ นี่นะคะ หั่นแบบนี้นะคะหั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดตัดหัวมันออกนะคะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราหั่น หน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ หน่อไม้เสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาหั่นพริกกันนะคะ หั่นเป็น แบบนี้นะคะเฉียงๆนะ สไลด์เฉียงๆนะคะ หั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะ เครื่องปรุงที่ใช้ในการผัดก็เหมือนผัดทั่วๆไปเลยนะคะ พริกก็จะมีความเผ็ดนะคะ อันนี้ นะคะพริกหวานของเรา ใส่ด้วยอร่อยดีค่ะ เขาบอกว่าพริก มีวิตามินซีนะคะ วิตามินซีทำหน้าที่อะไร สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ นี่เนาะ นี่ นะคะ สีสันสวยงามค่ะ โอเคว่า ผิวมันจะเข้ามือ เรียบร้อยส่วนผสมเรามีแค่นี้นะคะคุณผู้ชมจำได้กันไหมเอ่ยเนาะก็จะมีหมูนะคะหมูหั่นชิ้นเนาะกระเทียมนะคะที่เราจะไว้ผัดเนาะมี หน่อไม้ต้มแล้วนะคะแล้วก็มีพริกนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ลืมไม่ได้คือต้นหอมค่ะ นี่นะคะต้นหอมแล้วก็ต้นหอมซอย เลย นะคะต้นหอมก็หั่นเป็นท่อนเลยนะคะ หั่นเป็นท่อนประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะกันนะคะเพื่อที่จะผัดนะคะ ไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะคะอันนี้เราเตรียมกระทะกันแล้ว ใช่ไหมคะใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะคะ เราจะใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อที่จะได้หอมๆ ใส่น้ำมันแล้วนะคะ เชฟน้อยค่ะวันนี้มีเชฟน้อยมาช่วยเราทำกับข้าวนะคะ วันนี้มีเชฟตัวน้อยน้ำมันเดือดแล้วนะคะนี่เราใส่กระเทียมลงไป นะคะผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมก่อนนะคะเสร็จแล้วเราค่อยใส่หมูนะคะ เร่งไฟนิดนึงนะคะลูก นี่เชฟน้อย เชฟน้อย ชื่อน้องฟิล เผื่อใครอยากเห็นหน้า ชื่อน้องฟิลนะคะ วันนี้น้องฟิลจะมาช่วยทำกับข้าว <laughs> พอทุกคนคะ พอกระเทียมเริ่มร้อนแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาหมูลงไปผัดเลยนะคะ น้องฟิลมาลูก
มามี
ไม่ต้องอันนั้นครับ อันนี้มันเอาไว้ทอด ถูกแล้ว น้องผัดเลย ผัดเลย ค่อยๆผัด เอามือจับ ไหนแม่ผัด ผัดให้หมูมันสุกนะคะ นี่นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป
แม่จ๋า
นี่นะคะ เริ่มเดือดแล้ว ใส่ซอสหอยลงไป เมื่อกี้นี้จะใส่ซอสหอยหรือยัง
เมื่อกี้ไม่ทำเสร็จแล้ว
ใส่ไปแล้วเหรอ
ใช่
ขาเหาะฝาเขียวนะคะ แล้วก็ผัดเหมือนผัดทั่วๆไปเลยค่ะ เพียงเราแต่เปลี่ยนวัตถุดิบเนาะ น้ำตาลไปช้อนนิดเดียวนะคะ เดือดแล้ว คน ผัดให้หมูสุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอา หน่อไม้ใส่ทีหลัง ผัดไปเรื่อยๆนะคะ สนุกสนานค่ะ หน่อไม้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เนื้อหน่อไม้ที่เราหั่นมาแล้วเมื่อกี้ พริกค่ะ พริก ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย น้อยไปแล้ว ชื่อน้องฟิวนะคะ ลูกชายคนเล็ก ตอนนี้อยู่บ้านกัน เรียนหนังสือออนไลน์ที่บ้านเนาะ ด้วยสภาวะโควิดนะคะ เราก็ต้องอยู่บ้านกัน นะคะ ใส่ซีอิ๊วหวานเพิ่มสีนิดนึงนะคะ อุ้ย ทำไมใส่เสื้อแขนยาวอ่ะ
เติมน้ำมัน
ฮะ
เติมน้ำมัน
โอ้ มันไม่ได้กระเด็นอะไรขนาดนั้น
เก็บเงิน
คนคะผัดไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เยี่ยมยอดค่ะ เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว อร่อยค่ะ มันก็จะมีรสเผ็ดของพริกที่เราใส่ลงไปผัดด้วยนะคะ เราก็จะได้มีหมูมีโปรตีนนะคะ มีหน่อไม้เนาะ เมื่อกี้เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ มันแห้งไปค่ะ ชิมอีกรอบนึง พอดีเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ ไม่เร่งลูก
มาแล้วอ่ะ
คุณผู้ชมคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของผัดหน่อไม้ใส่พริกนะคะ เห็นไหมคะ ออกมาแล้วสีสันน่ากินนะคะ คุณผู้ชมลองไปทำตามกันได้เลยนะคะ หน่อไม้ผัดพริกสดค่ะ
อาดู